คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
Game begin.
ใหม่
เปิดเครื่องเนิร์ด
ใหม่
เปิดเครื่องเนิร์ด
ใหม่
เปิดเครื่องเนิร์ด
ใหม่ เปิดเครื่องเนิร์ดซีซั่นสอง
โอ้โหจีนสั่งอะไรมากินเยอะแยะเนี่ย
มีข้าวเหนียวส้มตำลูกชิ้นปิ้งเนื้อย่างไก่ทอดเกาหลีน้ำอัดลมหลากสีโรตีสายไหมบิงซูน้ำลำไยผัดไทยประตูผีแล้วก็ยังมีขนมกรอบๆมี
เดี๋ยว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 จีนจีนจีน
ชานมไข่มุกกาแฟก็มีนะเพื่อน
เฮ้ย กินกินกินขนาดนี้นี่กักตุนไปอีกสามเดือนเลยเหรอ
ใช่
ถามจริง
จริงกดลาไปแล้วนะ
เฮ้ยจะไปไหนอยู่จัดรายการด้วยกันก่อน
กูจะไปจำศีล
คนเรามันจำศีลได้ด้วยเหรอวะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ละแต่กูไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากอยู่บนโลกมันโหดร้ายแบบนี้อีกต่อไปแล้วเพื่อน
จีนใจเย็นๆก่อนเว้ยคนเรามันจำศีลไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้เด้
ไม่ได้
ได้
หรือหรือว่าได้จริงวะ
อยากรู้ล่ะสิถ้าอยากรู้อย่างนั้นเราก็ต้องกดลาไปสามเดือนยังไงล่ะ
เปิดเครื่องเนิร์ดก่อนเว้ย และเครื่องเนิร์ดของเราในวันนี้ก็คือพี่อีฟปานิชโพสีวังชัยบรรณาธิการ The one oh one dot world ค่ะสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
พี่อีฟคะตกลงคนเรามันจำศีลได้ด้วยเหรอ
จริงๆเนี่ยบางคนก็จำได้นะ บางคนก็จำไม่ได้
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย
ใช่ เพราะว่าศีลมันยาวไง ถ้าบวชหลายพรรษาหน่อยก็อาจจะจำได้อยู่
นั่นมันพระพี่
เออไม่ได้หมายถึงพระโอ้
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงแบบอาการจำศีลที่มาแบบนอนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ อ่า นึกว่าแบบมาสายธรรมะวันนี้
พี่อีฟขอแบบดีๆตรงๆคนเรามันจำศีลได้เปล่าพี่
ก็ก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นใช่ไหมถึงคำตอบเนี่ย เราเราน่าจะมาดูกันก่อนว่าเราจำศีลไปเพื่ออะไร แล้วการจำศีลคืออะไร
เราจะได้เป็นคนดีไง
เออยังอีกยังอีกยังยังยังจะย้ำยังจะวก
เออยังยังยัง ยังไม่
นั่นมาศีลห้านั่น
กลับมาอีก
ยังไม่ออกจากรั้ววัด
มันศีลห้า
คนเราเขาจะเข้าสู่สาระแล้วเนี่ยโอ้
อ่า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 
โอเคอะนอกจากพระแล้วเนี่ยมันยังมีการจำศีลแบบอื่นอีกนะที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเรื่องการจำศีลใช่ไหมอย่างพวกแบบหมีจำศีลกบจำศีลอะไรเงี้ยเรามาดูก่อนว่าการจำศีลมันคืออะไรเขาทำกันแบบไหนใช่ไหมแล้วก็จำไปเพื่ออะไร
อืมโอเคพยายามตัดใจไม่เล่นมุกกันนะ
หมายถึงจำศีลนะ
อ่ะ
เออโอเคก็การจำศีลเนี่ยในภาษาอังกฤษมันมีเรียกคำว่า hibernate เนาะ คือถ้าเกิดว่าเรามีคอมพิวเตอร์บางทีคอมพิวเตอร์มันก็มีฟังก์ชันนี้ให้เรากดใช่ไหมคือถ้ายึดจากคำแปลเนี่ยมันแปลว่าการจำศีลในฤดูหนาวหรือบางทีก็แปลได้ว่าการอยู่อย่างสันโดษได้เหมือนกัน คำเหล่านี้มันก็ตรงกับภาพจำของเราคือเวลาเราจะนึกภาพแบบหมีจำศีลในฤดูหนาวใช่ไหมแบบว่า
อืม
นอนนิ่งๆไม่ไหวติงไม่กระพริบไม่กระพริบตาไม่ขยับอะไรเลยเออแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจำศีลมันไม่ได้มีแค่หนีหนาวเท่านั้นนะมันยังมีจำศีลเพื่อหนีร้อนด้วย
อืม
อ่า ซึ่งซึ่งเราจะพูดถึงต่อไปเอาเอาเบื้องต้นก่อน
อืม
อืม ทีนี้ถามว่าลักษณะการจำศีลเป็นยังไง
มันก็คือนอนเฉยๆป่ะพี่
เออก็คือถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้ถ้าเราดูจากภายนอกมันก็คือการนอนแบบสัตว์มันซ่อนตัวอยู่นิ่งๆใช่ไหมเช่นบางทีหมีอยู่ในถ้ำในโพรงในอะไรเงี้ยไม่ไหวติงไม่ทำอะไรเลยซึ่งปกติมันไม่ได้ทำแบบนั้นนะมันจะมีช่วงฤดูกาลของมัน
โพรงอ่า
อืม
ช่วงที่มันไปนอนนิ่งๆอยู่ในโพรงเนี่ยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันมักจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิของสภาพ แวดล้อมสภาพอากาศมันเปลี่ยนไปจากปกติ เช่นจากที่มันเคยอยู่แบบอบอุ่น อ่าซึ่งอบอุ่นของหมีมันก็ไม่อบอุ่นของเราหรอกจริงๆมันก็หนาวแหละ อ่าแต่มันจะมีช่วงที่มันหนาวมากๆใช่ไหมอากาศหนาวมากหิมะตกอุณหภูมิติดลบ
อืม
อาหารการกินไม่มีต้นไม้แห้งกรังไม่มีแมลงไม่มีพืชพันธุ์ไม่มีสัตว์อะไรมาแบบดำเนินอยู่บนโลกใบนี้เลย
อยู่ยากว่างั้น
คือไม่มี ไม่มีอะไรให้กินอ่ะ
เออมันไม่มีอะไรให้กินอ่ะแล้วไม่รู้จะทำยังไง
อืม
มันก็เลยนอน
ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตนี้ก็เลยนอน
ก็คือ ใช่ซึ่งคือพอแบบมันไม่มีไขมันสำรองในร่างกายพอที่จะใช้ชีวิตต่อด้วยเพราะมันหาอะไรกินไม่พอใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยการจำศีลมันก็เลยเป็นเป็นทางออกในการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิต เออพูดให้เข้าใจง่ายก็คือการจำศีลเนี่ยคือการหลบลี้คืนวันอันโหดร้ายของชีวิต
อืม
อืมก็เหมือนจีนเลยเมื่อกี้
อ่าใช่แต่คนละสภาพแวดล้อมอะนะ
เออ
<laughs> anyway ก็คือว่าเมื่อกี้พี่อีฟก็บอกว่านอกจากหนีหนาวแล้วเนี่ยก็หนีร้อนด้วยก็คือณเวลานั้นสภาพอากาศมันร้อนเกินไปก็เลยต้องหนีร้อน
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม ร้อนจนอยู่ไม่ได้
หนีร้อนหนีรักด้วยอาจจะได้เหมือนกัน
อ่ะ
แหนอุ้ย
อันนั้น holiday ครับ
ยังจะยิงมุกกันต่ออ่ะมาดูแล้วตอนที่มันจำศีลเนี่ยพี่อีฟร่างกายของมันเนี่ยมันทนได้เหรอมันนอนเฉยๆมันไม่หิวมันไม่อะไรเลยพี่
เออ คือมันมีกลไกพิเศษของมันเนาะมันคือช่วงระยะจำศีลเนี่ยเขาเรียกเมตาบอลิซึมของร่างกายจะลดลง เมตาบอลิซึมคืออะไร
การเผาผลาญ
เอ้ย
เด็กสายวิทย์เออ
เก่งมากนี่เด็กเด็กนี่เด็ก
วิทย์น้ำครับ
เด็กวิทย์น้ำโอเคอ่ะคือเมตาบอลิซึมมันก็เหมือนจีนบอกแหละมันคือกระบวนการทางเคมีที่ช่วยให้ร่างกายมัน เขาเรียกว่ารักษาภาวะในร่างกายให้ปกติเออเช่นมันมันเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นพลังงานใช่ไหมมันเอาไปเผาผลาญนู่นนี่มันทำมันทำเรื่องระบบหายใจการไหลเวียนเลือดให้เป็นปกติอ่ะทีนี้พอไอ้เมตาบอลิซึมในร่างกายมันลดลงเนี่ยมันจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจลดลง
อืม
ลดลงแบบลดลงแบบช้ามากๆอ่ะเออแล้วก็ ร่างกายมันก็อาศัยสารอาหารที่สะสมไว้อย่างช้าๆใช่ไหมเผาผลาญน้อยลงแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะพูดง่ายๆคือเหมือนกับดับเครื่องอ่ะเหมือนคอมเราดับเครื่องนั่นแหละคือไม่พิมพ์ไม่มีการแบบทำอะไรเลยมันก็เลย สัตว์พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องลืมตาด้วยเออแล้วก็ เพราะว่าตื่นมามันก็หาอะไรกินไม่ได้ใช่ไหมสู้นอนอยู่ในรังหลบจำศีลสบายๆดีกว่า
อืม อืมเราต้องหายใจไหมพี่
ได้ต้องหายใจแต่ว่าเบาๆ
อ่า
คือถ้าไม่หายใจก็ตายไง
อ๋อ
ก็จริง
<laughs>
เออคือได้บอกเราจำศีลเพื่อที่จะตื่นขึ้นมานะเราไม่ได้บอกจำศีลแล้วแบบไปตลอดกาล
ตาย อะไรเขาเรียกตาย
เออนั่นเรียกตาย
อ่ะเมื่อกี้พี่อีฟก็บอกแล้วว่าอ่ะตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่จำศีลได้เนี่ยก็มีหมีมีกบละ
อืม
แล้วมีใครหรือมีตัวอะไรที่จำศีลได้อีกนอกจากนี้
โจทย์คือห้ามตอบพระ
คำตอบพระ
เออ
ตอบบาทหลวงก็ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ ย
พอพอออกจากมุกศาสนาบ้างเถอะเราอะ
โอเคโอเคโอเคดูดูจะบาป
นรกกำลังจะกินหัวพวกเราละ
บาปกรรมขึ้นไปเรื่อยๆเออ โอเค ก็มันมีสัตว์หลายแบบเหมือนที่เมื่อกี้ที่จีนพูดถึงว่าเออมันไม่ได้มีแค่หนีหนาวมันมีพวกหนีร้อนด้วย
อ่ะ
อ่าสัตว์หนีร้อนเนี่ย ซึ่งมันมีคำอีกคำหนึ่งนะเมื่อกี้ hibernate ใช่ไหม มันมีมันมีสัตว์ที่จำศีลแบบหนีร้อนพวกปลาหรือพวกกบเนี่ยมันมีคำเรียกของมันเหมือนกันคือ estivation
อ่า hibernate กับ
เออ
estivation
ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันคือเป็นแปลว่าการหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวของสัตว์บางชนิดในฤดูร้อน
อืม
อืมคือ
อืมคือร้อนแล้วมันยังไงมันแบบมันแห้งแล้งมันแบบไม่มีน้ำให้อยู่เลย
เออมันไม่มีน้ำให้อยู่อะยกอย่างปลาเนี่ยจากที่เคยแบบลอยอยู่ในน้ำได้น้ำหายไปมันทำยังไงพวกเนี้ยเอออันเนี้ยก็น่าสนใจซึ่ง มันมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งมีวิธีการจำศีลที่เฉียบมากตัวเนี้ย
ซึ่งก็คือ
ตัวเนี้ยมันเขาเรียก West African Lungfish หรือปลาปอดแอฟริกัน
ปลาปอดว่ะ
หืมกลัวว่ะ
กลัววะกลัวอะไรปลาปอด
กลัว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปอดแบบนั้น
อ่ะอ่ะ
ปลาปอดนี่คือปลาที่เขาแบบหายใจด้วยปอด
อ่ะ
คือปกติปลามันไม่มีปอดไงพี่อีฟ
อ๋อ
อ่าแต่เออเนี่ยตัวนี้เขาเรียกมันปลาปอด
อ่ะมันไม่ได้หายใจด้วยเหงือก
มันไม่หายใจด้วยเหงือกปกติปลาหายใจด้วยเหงือกการหายใจด้วยปอดมันต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องขึ้นลุกขึ้นมาสูดอากาศ
ว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำ
ว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อสูดออกซิเจนเอาอากาศเข้าไปเหมือนคนเลย
อ่า
อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากคือมันอยู่บนโลกใบนี้มาประมาณสี่ร้อยล้านปีแล้ว
โหแก่มากเลยนะ
จริง
ไม่ใช่สิก็ไปถึงสายพันธุ์
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวมันคนเดียว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมันไม่เปลี่ยนมาเป็นล้านปีแล้ว
อ๋อสภาพมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่สี่ร้อยล้านปีที่
เออ
มันไม่มี
สภาพ
แล้ว
วิวัฒนาการ
เออมันไม่มีมันเออแทบไม่มีวิวัฒนาการเลยคือเขาเรียกเป็นแบบ living fossil เนาะหรือแบบเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าต้องเรียกคุณปู่
คุณปู่คุณปู่ก็ยังอายุน้อยไปนะ ต้องเทียดละปู่เทียด เออ
อ่ะแล้วทีนี้ปลาปอดมันจำศีลยังไงพี่อีฟ
ปลาปอดเนี่ยเดี๋ยวเล่าก่อนว่าปกติที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันต้องอาจจะต้องขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อแบบสูดออกซิเจน
อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือตอนฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันไม่มีเลย น้ำไม่มีนี่คือคิดภาพดินแตกระแหงแบบเป็นดินโคลนอะไม่มีน้ำให้มันว่าย
ก็ขึ้นมาบุ๋งบุ๋งไม่ได้ด้วย
ขึ้นมาบุ๋งบุ๋งไม่ได้คือแบบเหมือน
เอ้ามันก็บุ๋งบุ๋งอยู่บนดินอย่างเดียวสิไม่ต้องไปไหนไม่ต้องลงน้ำก็ได้เปล่า
ก็ให้มันลงหน่อยมันมันก็เป็นปลาไงเออ
อ๋อถึงถึง
อย่าลืมว่าน้องยังเป็นปลาอยู่
ถึง โอ้
ไม่งั้นน้องก็เป็นแมวเป็นอะไรก็ได้
เลือก เอาใจยากว่ะ
เออ
อย่าว่าน้อง
เนเนาะถ้าคนคนฟังท่านผู้ฟังนะคะนึกภาพหรือจีนกับไอ้นึกภาพไม่ออกน้องเนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆปลาดุกผสมปลาไหล
อื
เออ
มแต่อยู่บนโคลนแบบแฉะๆหน่อย
อืมอยู่บนโคลนทีเนี้ยเวลาเวลาหน้าแล้งใช่ไหมที่แบบไม่มีมันไม่มีน้ำให้ว่ายเนี่ย น้องปลาปอดแอฟริกาเนี่ยก็จะ ก็จะขุดรูลงไปใต้ดินลงไปลึกได้ถึงหนึ่งเมตรอ่า
อืม
แล้วเขาน้องเขาจะมีการหุ้มห่อตัวด้วยเยื่อคล้ายรังไหม
อืม
เออแล้วก็ร่างกายก็จะลดการเผาผลาญพลังงานเหมือนที่เราคุยกันไปตอนต้นเนาะ แล้วเนี่ยเนี่ยสิ่งนี้ทำให้น้องอยู่รอดในฤดูผ่านพ้นฤดูแล้งอันโหดร้ายไปได้
อัจฉริยะนะ
หนีไปอยู่ใต้ดิน
อ่ะ
ใช่ซึ่งซึ่งเวลาพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอุ้ยน้องอัศจรรย์ใช่ไหมแต่ว่าน้องหาค้นพบได้ทั่วไปในหนองบึงของทวีปแอฟริกานะ
เอ้า
แล้ว
งั้นก็แปลว่า
แปลว่าชาวบ้านก็ไปขุดกันมากินเหมือนกัน
อ้าว โถเอ้ย
พอหน้าแล้งปุ๊บลงไปขุดปลามากิน
ลงไปขุดแล้วเขาว่ากันว่านะอันนี้อันนี้พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันเขาบอกว่าน้องอร่อยด้วย
ถ้าคิดแบบเหมือนปลาดุกอะไรอย่างนั้นมันก็พงพอเข้าใจได้หรอก
เนื้อมันก็คงร่วนๆเออ
นิ่มๆอะไรแบบนี้ไหมอุนางิอะไรอย่างเงี้ยเห
นิ่มๆ
อ่
รอ
เออน่าน่าจะ
า
อืม
อย่างนั้นอ่ะ
อร่อย
มีหน้าแล้วเขาถึงเรียกปลาปอดแอฟริกัน
เพราะว่ามันกลัวคนกิน
มันกลัวคนแอฟริกัน
โอ้ย
แล้ว
อันนี้ไม่รู้ว่าเราบูลลี่ใครเราบูลลี่ปลาหรือเราอะไรนะภาวัน
กลับ แล้วเรา
อ่ะโอเคขอโทษค่ะกลับมากลับมา นอกจากมีสัตว์หนีร้อนแล้วเนี่ยขอยกตัวอย่างสัตว์หนีหนาวที่น่าสนใจหน่อยพี่อีฟ
อ่ะอ่ะ
มีมีมีคือเราจะจำแต่หมีใช่ไหมหมีหนีแต่นี่มันมีแบบอื่นที่เท่กว่านั้น พูดแล้วยังหาขอหาลงแน่
อะไรพี่
มันมีสัตว์ชนิดหนึ่ง ชื่อเต่าลายตีนเป็ด
สรุปจะเป็นเต่าหรือจะเป็นตีนเป็ด
พอเหอะ
เป็น
ขอโทษค่ะ
ถามยากจังนี่เป็นได้อีกรายการอีกตอนหนึ่งเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงพี่อีฟเต่าอะไรตีนเป็ด
เออ เต่าลายตีน เต่าลายตีนเป็ดเนี่ยมันอยู่รอดด้วยกัน หายใจทางก้น
ฮะ
เออ
หายใจทางก้นเขาเรียกตดป่ะพี่
หายใจมันเอาเข้ามาดิ
อ๋อถ้าตดก็จะออกไปอย่างเดียว
หรือมันหรือมันทำพร้อมกันได้วะ
อันนี้ก็ไม่มีใครรู้
ความลับความลับของธรรมชาติ
อืมครับ โธ่ไม่ได้ไปไหนหรอกวันนี้เรื่องราวของเรา
ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะเล่าต่อเล่าต่อมันหายใจทางก้นยังมันยังไงพี่อีฟ
เออ ก็คือตอนมันจำศีลมันมันต้องมันยังต้องการออกซิเจนอยู่ นึกออกไหมแต่ทีเนี้ยมันแบบมันทำอะไรไม่ได้ไงร่างกายมันแบบหยุดเผาผลาญไปแล้วอะ
อืม
เผาผลาญน้อยลงอะไรเงี้ย อ่าทีนี้เล่าให้เล่าให้ฟังให้นึกภาพออกก่อนว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงเนาะเต่าลายตีนเป็ดเนี่ย มันอยู่แถบทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งพอเข้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยบ่อน้ำที่เคยเป็นแหล่งอาศัยของมันน่ะจะถูกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง
อืม
ก็เหมือนน้องปลาปอดเมื่อกี้แหละ
อืม
จะเปลี่ยนจากดินแห้งแล้งเป็นน้ำแข็งแทนใช่ไหม พวกเนี้ยสัตว์เลื้อยคลานเนาะน้องเต่าที่ถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานเขาก็จะลดอุณหภูมิร่างกายตัวเองลงอืมแล้วก็ ลดการเผาผลาญลงไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้า
อืม
หมายความว่าเผาผลาญแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ทีเนี้ย น้องเนี่ยยังต้องการออกซิเจนในการหายใจอยู่ นึกออกไหมแต่ว่า
อืม
แต่น้องไม่สามารถแบบว่าขึ้นไปสูดอากาศหรือทำอะไรได้เพราะว่า
ถ้าขยับก็จะเสียพลังงานว่างั้นเถอะ
ใช่ขยับก็จะเสียพลังงาน สิ่งที่น้องต้องทำ <laughs> ก็เลย น้องก็เลยต้องแบบเอาก้นอะสูดออกซิเจนเข้ามาแทน
คือถ้าเกิดหายใจทางจมูกอ่ะมันจะใช้พลังงานมากกว่าหายใจทางก้นเหรอ
ประหยัดพลังงาน อ่ะ สรุปก็คือเป็นโหมดประหยัดพลังงาน
<laughs> เป็นหมวดประหยัดพลังงานใช่
อ๋อเนอะ
เนี่ย มันคือ มันคือมันเหมือนการใช้หายใจทางทวาร บริเวณหลอดเลือดหลอดเลือดบริเวณทวารหนักใช่ไหมซึ่งเป็นรูเล็กๆเป็นรูอเนกประสงค์เขาว่างี้นะสามารถพบได้ทั่วไปในสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดแล้ว
อือหือ
อืม
ก็สามารถรับออกซิเจนได้โดยตรงจากน้ำ
อืม
แจ๋วเจ๋ง
จริงๆไม่แต่จริง
อัจฉริยะ
แต่จริงๆรูตูดมันก็มีกับในสัตว์ทุกตัวหรือเปล่า
ก็ใช่แต่แบบ
ก็ยังเจ๋งเจ๋งอยู่ดี
แต่อันนี้คือ
เจ๋งอยู่เพราะมันหายใจได้ไงเพื่อน
ใช่ไหมเออ เนอะ
คือกลกลไกน้องแบบสามารถแบบหายใจ
เปลี่ยนจากจมูกไปเป็นตดได้ไม่ใช่ตดไปทางตูดได้
ทางน้ำเออ
อ่ะ
นั่นแหละแต่เราทำไม่ได้ไงเราลองทำดูไม่น่ามันไม่มันไม่มีท่อ
มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่มีท่อมาไงเข้าใจไหมท่อมันไม่ได้ต่อ
นี่ถ้าเกิดเราสามารถหายใจทางตูดได้เราก็จะสามารถจำศีลได้หรือเปล่าพี่อีฟตกลงเนี่ยมาเข้ามาสู่คำถามหลักของเราแล้ว
เออ
ก็คือว่า
มนุษย์เนี่ยจำศีลได้หรือเปล่า
ก็
แล้วทำไมมนุษย์ไม่จำศีลด้วย
อ่ะถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือว่าบรรพบุรุษเราไม่จำศีล เราเราก็เลยไม่จำ
ฮะ เราไม่ <laughs> ไม่มีใครส่งท่อศีลต่อมา
ก็คือเราไม่ได้วิวัฒนาการมาให้มีร่างกายที่เหมาะกับการจำศีล
อ๋อโอเค
เอออุ้ย
โอเคโอ้
ขอบคุณจีนมากเลย
อ่ะแต่มีแต่ไหมพี่อิฟ
มีแต่มีแต่ก็ มันมีงานวิจัยอันนี้เอาเอาสกู๊ปมาจาก บี บี ซี เนาะเขาเคยทำสกู๊ปไว้ว่าเฮ้ยจริงๆมนุษย์มันไม่จำศีลจริงหรือเปล่านะสกู๊ปนี้ชื่อว่า บรรพบุรุษมนุษย์อาจหลับจำศีลเพื่อเอาชีวิตรอดจากฤดูหนาวสุดโหดหลายแสนปีก่อน คือเราเราอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ย เคยเคยอยู่ในยุคน้ำแข็งนะ
อืม
อ่า
อืม
เรามีเรามียุคน้ำแข็งอยู่ตอนนั้นเออแล้วคนก็สงสัยว่ามนุษย์จะอยู่ยังไง ในช่วงที่แบบว่าโลกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งขนาดนั้น
เทคโนโลยีวิทยาการอะไรมันก็ยังไม่ได้ก้าวหน้า
ยังไม่ก้าวหน้าแสนกว่าปีที่แล้วอ่ะเอางี้
อ่า
อืม
เออเราจะทำยังไงใช่ไหมมันก็มีทีมนักเขาเรียกทีมบรรพมนุษยวิทยาจากสเปนและกรีซเนี่ยนะเขาไปค้นพบอ่าชิ้นส่วนฟอสซิลของกระดูกมนุษย์โบราณนะในถ้ำทางตอนเหนือของสเปน ซึ่งเนี่ยพออยู่นี้นะซากกระดูกเนี้ยมันมีร่องรอยของการหลับจำศีลเป็นช่วงๆในแต่ละปีปรากฏอยู่ อืม
หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราก็เคยมีการนอนหลับผ่านฤดูหนาว
ใช่แต่
นอนเป็นเดือนๆได้เลยพี่อีฟ
เออคือ
แล้วไอ้ร่องรอยการจำศีลนี่เขาเขาเขาดูจากอะไร
อืม คือร่องรอยมันมันมันมีรอยขีดขวางที่ชี้ว่าการเจริญเติบโตของกระดูกหยุดชะงักไปหลายเดือน
อืม
ในแต่ละปี
อ๋อ
อ่าหมายความว่าร่างกายหยุดโตอ่ะ อ่าแต่ทีนี้จะต้องดูก่อนว่าสัตว์มันไอกระดูกที่เขาค้นพบเนี่ยมันคล้ายๆเป็นหลุมฝังศพแบบรวมหมู่ใช่ไหมซึ่งมันเป็นของส่วนมากที่พบเนี่ยเป็นมนุษย์โบราณนีแอนเดอร์ทัลซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เซเปียนนะ
อืม
อืม
อ่าซึ่ง
คือก่อนเซเปียนอีก
มันคือมันมันเยื้องๆกันอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นสายพันธุ์โฮโมเซเปียนเซเปียนของเรา
อ่า อ๋อนี่ไงเราเลือกวิวัฒนาการมาแบบไม่ถูกสายบรรพบุรุษอะเราก็เลยไม่ได้จำศีลไงจี
อ่า เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ทีนี้มันมันมันก็ยังมีชิ้นส่วนกระดูกของไอ้นี้เหมือนกันนะโฮโมไอเดลเบอร์เกนซิส
น่ะ โถเอ้ย
ฮะ
อ่าซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่มีความรู้มากเท่าไหร่เอาว่าประมาณเนี้ยมีประมาณเนี้ยซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีคือเขาอยู่เมื่อหลายแสนปีก่อนอ่ะ อ่าเอาง่ายๆว่า กระดูกไม่โตนะหนึ่งที่เราคุยกันใช่ไหมกระดูกกระดูกหยุดโตเป็นหลายเดือน
อืม
ในช่วงหลายเดือนในแต่ละปี แล้วก็ยังพบร่องรอยความเสียหายจากการขาดวิตามินดีด้วยอ่ามนุษย์เมื่อแสนกว่าปีก่อนเคยขาดวิตามินดีแปลว่าเขาไม่ออกไปเจอแสงแดดใช่ไหม
แดด อ่า
เออแล้วก็ มันมีโรคที่เกิดจากการหลับจำศีลโดยร่างกายมีไขมันสะสมไว้ไม่พอมันก็เลยเกิดโรคเช่นภาวะกระดูกเสื่อมแล้วก็โรคไต ใช่ไหมซึ่งร่องรอยเหล่านี้มันมีลักษณะตรงกับที่พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพฤติกรรมหลับจำศีลในฤดูหนาว อืม
อืมคือนอกจากที่จะมีนีแอนเดอร์ทัลแล้วเมื่อกี้ที่พี่อีฟบอกว่าค้นพบโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสก็คือนอกจากก็คือเหมือนแบบบอกรวมๆว่ามันโบราณเกือบและมีหลายเผ่าพันธุ์ที่หลับจำศีล
ใช่ใช่ ซึ่งก็ก็มีคนแย้งนะมีคนแย้งว่าอ้าวแล้วทำไมมนุษย์ปัจจุบันที่อยู่ในพื้นที่หนาวเย็นมากๆอย่างชาวอินูอิตอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ทำไมไม่นอนบ้างอะ
เออทำไมเขาไม่หลับจำศีลบ้างใช่ไหมก็มีผู้วิจัยทีมผู้วิจัยบอกว่าชนเผ่าเนี่ยชนเผ่าที่พูดถึงเนี่ยเขามีแหล่งอาหารไขมันสูงเพียงพอตลอดปี ซึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นนวัตกรรมการการ
อืม
กักเก็บอาหารสะสมซึ่งมันทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการทางสังคมมาได้ถึงทุกวันเนี่ยพูดง่ายๆเออ
อ่าแล้วก็ผ่านคืนวันอันโหดร้ายอันหนาวเหน็บไปได้โดยที่ไม่ต้องจำศีลว่างั้น
พูดง่ายๆคือเราฉลาดขึ้นอะ
ใช่ใช่ ใช่เราเก็บเก็บอาหารได้อะคือเราสมมุติเราเก็บไขมันในร่างกายไม่ได้แต่เราเก็บไว้ในในอะไรสักที่หนึ่งข้างนอกเราได้ไง
อ่ะ
อืม
มันมี
อ่ามันมี
แล้วเราก็กินระหว่าง
นวัตกรรม
นวัตกรรม
ในการใช้
นั้น
ใช่ใช่อืม
ชีวิต
นั่นแหละก็ มันก็มีศาสตราจารย์จากพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาที่กรุงลอนดอนเขาก็บอกว่าถ้ามนุษย์โบราณมีพฤติกรรมหลับจำศีลจริงเนี่ย ก็น่าจะเป็นการนอนแบบไม่หลับลึกมากนักนะแล้วก็ลดอัตราการเผาผลาญร่างกายได้เพียงเล็กน้อย เท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การหลับจำศีลอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในภาวะเฉื่อยชาและไม่รู้สึกตัวเป็นห่วงๆมากกว่า
อย่างนี้เขาเรียกนั่งเหม่อหรือเปล่าพี่อีฟ
นั่งเหม่อนั่งเหม่อ
ก็คือแบบว่าพอไม่มีอะไรกินปุ๊บกูก็นั่งเหม่อ
เกิดขึ้นบ่อยตอนประชุม
<laughs> อย่ารู้ทัน
บ้าน่ะพี่อีฟ
เรียกว่าเขาอยู่ในสภาพกึ่งจำศีล
<laughs> จำศีล
คือในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็ยังดูมีข้อถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมยังไม่มีข้อสรุปตายตัวแต่ว่าทีนี้เนี่ยทุกวันนี้เทคโนโลยีเราก็ก้าวหน้าไปพอสมควรแล้วนะพี่อีฟมันมีใครพยายามที่จะ คิดเทคโนโลยีคิดนวัตกรรมให้มนุษย์จำศีลได้จริงๆไหม
จีนนี่ก็พยายามจะจำศีลให้ได้เลยเนาะ
อืม
ไม่อยากจำศีลนะเพื่อน
<laughs> ก็อยากนอนอยู่
<laughs>
ก็มันมีมันมีที่เราเห็นน่ะไอเขาก็พยายามที่จะส่งมนุษย์ไปอวกาศอันไกลโพ้นใช่ไหมแล้วซึ่งการไปอวกาศมันต้องใช้เวลานาน เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยจะทำยังไงให้มนุษย์อยู่ในระยะเวลาอันนานขนาดนั้นได้
แล้วก็นอนไปเลยสิคะ
ก็นอนไปเลย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ใช่แล้วก็นี่แหละก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราให้นักบินอวกาศจำศีลได้ไหมระหว่างที่ยานมันลอยไป
อืม
อืม
จนกว่าจะถึงเป้าหมาย ก็มีการวิจัยกันโอ้ยแบบ หลายหลายสิบปีแล้วเรื่องพวกเนี้ย
อืม
แต่ทีเนี้ยมันเพิ่งมีบทความ อ่า paper ทางวิชาการหนึ่งออกมาเขาเอ้นักนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมนุษย์มันอาจจะไม่สามารถหลับจำศีลยาวนานเพื่อเดินทางสู่ห้วงอวกาศ ไปได้เหมือน
ก็คือไอ้โมเดลที่เราเห็นในนิยายที่แบบนอนหลับข้ามจักรวาลก็คือไม่ได้เหรอพี่อีฟ
ใช่ใช่ใช่ นิยายไซไฟหนังไซไฟเขาบอกว่าเอออาจจะไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าอะไรใช่ไหมก็คือเอาเวลาเรานึกภาพแล้วเขาจะให้คนนอนในแคปซูลใช่ไหม
อ่ะ
อืม
อ่าแล้วก็แบบอ่าอยู่ไปให้ร่างกายนี้คงสภาพนี้พอไปถึงที่อยู่ก็ลุกขึ้นมาเดินเหิน
ปกติ
เออเดินเหินปกติอะไรได้เลยอะไรแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากสำหรับมนุษย์เนาะทีมผู้วิจัยเนี่ยเขาได้คำนวณแล้วก็เปรียบเทียบอัตราการเผาผลาญการใช้พลังงานของร่างกายเนี่ยหรือว่าเมตาบอลิซึมใช่ไหมที่เกิดขึ้นต่อมวลกายหนึ่งกรัม ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบบหลายขนาดเลยใช่ไหมเออ
อืม
ขณะที่เขาจำขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจำศีลตามฤดูกาลในธรรมชาติซึ่งนักวิจัยเนี่ยพบว่าแม้สัตว์ทุกขนาดเนี่ยจะมีอัตราการเผาผลาญเท่ากันในช่วงเวลาดังกล่าวนะแต่ว่าสัตว์ที่ตัวเล็กเนี่ยมันสามารถประหยัดพลังงานจากการจำศีลได้มากกว่าสัตว์ตัวใหญ่
อืมย้ำอีกครั้งคืออัตราการเผาผลาญแม้จะเท่ากันแต่ว่าสัตว์ตัวเล็กเนี่ยสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่า
อืม อ่า
สัตว์ตัวใหญ่
ใช่ใช่ ใช่มาถึงตรงนี้เด็กสายศิลป์ก็เหม่อแล้ว <laughs> เหม่อแล้ว
ที่นั่งตรงนี้นะคะสายสิญจน์ไปกี่คนแล้วคะ
เอาหน่อยเอาหน่อยพยายามหน่อยคุณผู้ฟังเขารอฟังอยู่
เออ โอเคอ่ะทีนี้มันจะมีอ่ะเขายกตัวอย่างหนูหนูขนาดจิ๋วพันธุ์อันนี้พี่ก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันมอนิโตเดลมอนมอนเต้ของอเมริกาใต้อ่ะ สักอย่างอ่ะช่างเดี๋ยวก็ไป search เอาก็ได้นะคะท่านผู้ฟังก็หนูขนาดจิ๋วเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าฝ่ามือคนเนาะ
อืม
ซึ่งมันสามารถประหยัดพลังงานขณะจำศีลได้ถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อืม
อืม
ในขณะที่หมีกิสลี่โอ้ยนอน หมีกิสลี่บีแบแบ
หมีควาย
อย่าตัดอารมณ์กันอย่างนั้น
ชื่อไทยไง
โธ่ในขณะที่หมีกิสลี่เนี่ยหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมเนี่ยไม่อาจประหยัดพลังงานขณะหลับจำศีลได้เลย นะทั้งยังสูญเสียพลังงานที่สะสมไว้หรือขาดทุนติดลบไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งในกรณีนี้การพักผ่อนธรรมดาในแต่ละวันน่ะยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า
พูดง่ายๆก็คือหมีไม่ได้หลับจำศีลเพื่อประหยัดพลังงานเหรอพี่อีฟ
เอออันเนี้ยก็เป็นข้อน่าสงสัยเหมือนกันว่าเพราะพอเออน่าจะเป็นแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้คือเป็นผลวิจัยที่เพิ่งออกมาในปีปีเนี้ย
หรือแล้วแต่พันธุ์
อ่ะแต่ต้องเข้าใจว่าเป็นเพียงผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อาจจะมาโต้แย้งความเชื่อที่เราเคยมีเนาะแล้วมันยังไงต่อพี่อีฟ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ทีเนี้ยอ่ะขนาดหมีเนี่ยหลับจำศีลแล้วไม่ได้ประหยัดพลังงานขนาดนั้นเนี่ย สิ่งเนี้ยมันก็ยังเป็นข่าวร้ายสำหรับมนุษย์ด้วยเพราะว่ามนุษย์ที่คิดจะจำศีลเนี่ย เราก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ใช่ไหมถ้าเทียบกับน้องหนูเท่าฝ่ามือเมื่อกี้ใช่ไหมคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างคนเราเนี่ยไม่อาจประหยัดพลังงาน
อ่ะ
ในภาวะแบบนั้นได้เนาะ อ่าเหมือนกับหมีตัวเล็กอ่ะซึ่งมีน้ำหนักสมมตินะมีหมีตัวนึงหนักสักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ก็ไม่อาจประหยัดพลังงานในภาวะจำศีลได้เลย
อืม
เขาใช้คำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยหมายความว่า ไม่คือประหยัดพลังงานได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คือนอนเฉยๆเราก็เสียพลังงานอยู่ดี
เออ
อืม
ตื่นขึ้นมาเราก็หิวอยู่ดี
อืม
ใช่เนี่ยคือเขาบอกว่าในระหว่างที่มนุษย์หลับจำศีลในห้วงอวกาศเนี่ยมนุษย์จะต้องสูญเสียไขมันในร่างกายไปวันละ หกจุดสาม กรัม เพื่อคงระดับการเผาผลาญขั้นต่ำให้ร่างกายทนอยู่ในภาวะหนาวเย็นและออกซิเจนต่ำได้ แปลว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะในการที่จะ ที่จะให้เผาผลาญต่ำแต่ว่าเนี่ยยิ่งถ้าเราแบบหากต้องเดินทางยาวนานกว่าสิบสองปีขึ้นไปเนี่ย มนุษย์อวกาศจะสูญเสียมวลกายจนถึงขั้นวิกฤตแล้วก็เสียชีวิตได้เลย
ซึ่งการเดินทางข้ามอวกาศเนี่ยก็หลายปีหลายหมื่นหลายปัน
มันหลายมันเออมัน
ถ้าจะไปไกลๆอะนะ
เออ
มันเกินสิบปีอยู่แล้วอะแน่ๆ
ก็คือสุดท้ายแล้วต่อให้เราจะหลับหรือจะนั่งเหม่อไปในอวกาศ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้แล้วก็ไม่รอดอยู่ดี
คิดดูว่าขนาดจะไม่ทำอะไรอะร่างกายยังต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เราไม่ทำอะไรอะ
หายใจหายใจโอ้
เออ
เพลงใหม่ของเกสโนวาเหรอครับ
งั้นในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต่อให้จะ
เออ
ไปอวกาศหรือจะ อยู่ในโลกเนี่ยมนุษย์ก็จำศีลไม่ได้อยู่ดีนะสิ
อืม จำศีลไม่ได้
โหฝันสลายอะ
คือเราพูดให้เห็นภาพเนี่ยสมมตินะสมมุติว่าเราลองทำให้มนุษย์อยู่ในภาวะจำศีลสมมุติเราทำได้
อืม
อ่า เช่นอ่ะตอนแรกเราเริ่มปรับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้เรานิดจินตนาการไปพร้อมกันนะ ตอนนี้ในห้องเราเนี่ย ห้องอุณหภูมิติดลบมากๆเลยค่อยๆเย็นลงเย็น
เราก็จะหนีออกนอกห้องทันที
เย็นลง
ใจเย็นสิ
เราลองอดทนดูก่อนเย็นลงมากๆเลยเสร็จปุ๊บ เรา ปรับอุณหภูมิร่างกายเราปกติเราสามสิบหก สามสิบเจ็ดใช่ไหมองศา
อืม
ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายเราเย็นลงถึงจุด เยือกแข็ง
ได้เหรอ
มันไม่ได้ไงสมมุติ
อ๋อโอเค
คือปกติในร่างกายมนุษย์มันจะปรับอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
อือฮึ
ใช่ไหมเพื่อที่จะแบบว่าอยู่ในสภาวะอันนี้ได้แต่สมมุติว่าถ้าเรา ปรับอุณหภูมิร่างกายให้เย็นลง ปรับอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลงสักแบบสี่ครั้งต่อนาที
อืม
ปกติตอนนอนหลับเนี่ยหัวใจเราจะเต้นช้าลงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ครั้งต่อนาที
เอาให้ช้ากว่านั้นอีก
อืม
ช้ากว่านั้นเลยแบบสี่ครั้งต่อนาทีเลย
โอ้
สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเราคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
ปวดฉี่
เอ้า
เอ้า
คือหนาวปุ๊บปวดฉี่ปั๊บ
หนาวปุ๊บปวดฉี่ปั๊บจริงๆไม่ต้องถึงขั้นหนาวมากก็ได้คือปกติร่างกายเราจะต้องมีการขับของเสียออกมาตลอดเวลา
อืม
โดยที่เราทั้งรู้ตัวไม่รู้ตัวเช่นเหงื่อใช่ไหมปัสสาวะอุจจาระ
อืม
ทีเนี้ยพอเวลาอากาศมันเย็นเนี่ย ร่างกายมันก็เหงื่อไม่ออก ใช่ไหมเหงื่อไม่ออกร่างกายมันก็ต้องหาทางเอาของเสียออก เพราะว่ามันเหมือนกับมันเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลยจะปวดฉี่ก่อนเพราะว่ามันเย็น ทีเนี้ยพอยิ่งระบบเมตาบอลิซึมของเราเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อกี้เราเซตให้มันเปลี่ยนใช่ไหม ระบบไหลเวียนเลือดมันก็ติดขัด พอระบบไหลเวียนเลือดติดขัดทุกอย่างก็คือพังแล้วล่ะก็คือร่าง
ลวนลวน
เออมันรวนหมดเลยอ่าร่างกายมันก็ยิ่งขับของเสียออกมามากกว่าเดิมใช่ไหมอ่าแล้วพอระบบเมตาบอลิซึมไม่สมดุลแล้วเนี่ยร่างกายก็ไม่สามารถกักเก็บพลังงานหรือว่าเอาพลังงานจากสารอาหารมาใช้ได้ อ่ายังไม่นับว่าพออากาศหนาวมากๆเนี่ยพูดอย่างถึงที่สุดจริงๆแล้วร่างกายมนุษย์มันรับมือไม่ไหวหรอก มันก็แข็ง
อืม
เวลาคนนักปีนภูเขาหิมะที่เขานอนหลับแล้วเขาก็แข็ง ตายไปเลยอะไรเงี้ยบนเขาอ่ะ
ยังไม่ทันได้ฉี่เลยซะด้วยซ้
เออยังไม่ทันได้ฉี่เลยอะไรแบบเนี้ยเออก็ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่า คือเหมือนที่จีนพูดเลยว่าร่างกายมนุษย์มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการจำศีลเราก็เลยจำศีลไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมจำศีลกัน คือเหมือนที่บอกอาจจะเคยพยายามทำแล้วแต่อย่างมากก็คงได้แค่แบบนอนหลับ
อืม
ำนอนหลับนานขึ้นเฉยๆ
นอนหลับนานขึ้นอะไรเงี้ย
นั่งเหม่อเฉยๆอะไรอย่างนี้
เช่นนอนไปครึ่งวันหรือเมือในประชุมอย่างที่เราเอ๊ะไม่พูดดีกว่า
อืม ครับ <laughs> แล้วทีนี้ถามว่าเราแล้วเราอยู่ยังไงอยู่กันมายังไงมนุษย์โลกมันก็หิมะตกหิมะถล่มมันก็มีใช่ไหม
อืม
อากาศร้อน มากๆก็มีเออ คือมนุษย์เนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ได้เพราะว่าสร้างนวัตกรรมขึ้นมา นอกร่างกายของตัวเองอ่ะพูดง่ายๆอากาศหนาวเราก็มีฮีเตอร์มีบ้านที่มันกันลมหน้ากาไอหน้าต่างสองสามชั้นอะไรใช่ไหมประตูเหล็กสองสามชั้นกัน
อืม
ถ้าบ้านเราร้อนมากๆเราก็หาทางให้บ้านเย็นได้
อืม
ผ่านการดีไซน์ทางสถาปัตยกรรมก็มี สร้างแอร์ขึ้นมาก็มีเออพี่ก็เลยคิดว่าเออจริงๆการจำศีลเพื่อหลบลี้คืนวันอันโหดร้ายที่เราคุยกันเนี่ย มันอาจไม่ใช่คำตอบเท่ากับการหาทางรับมือกับมันด้วย นวัตกรรมแบบอื่น
คือแบบอย่าไปนอนให้ใช้สมองรับมืออะไรอย่างเงี้ยพี่เอฟโห
เออ
ใช้สติปัญญาของเราในการ รับมือกับคืนวันอันโหดร้ายว่างั้นเถอะ
แต่พูดอย่างนี้มันก็เป็นแบบเผ่าพันธุ์ที่หลงตัวเองมากเลยนะ
ก็ระดับหนึ่งแหละ
เออแบบเราเป็นแบบมนุษย์หลงตัวเองอ่ะเออ
somehow ไม่แต่เราก็อยากจะจำศีลไง
เพราะว่าอะไรบ้าง
เพราะว่า <laughs> เราไม่อยากคิดแล้ว
เราไม่อยากทำงานเราอยากหลับตาเสร็จแล้วลืมตาตื่นขึ้นมามีนายกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่เอฟ
เออ
เอออันเนี้ย เนี่ยควรเป็นจุดมุ่งหมายในการทำวิจัยเลยนะ <laughs> เป็นแรงบันดาลใจอันสำคัญ
ก็ครบถ้วนค่ะพี่อีฟวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อีฟที่มาช่วยเปิดเครื่องเนิร์ดกับเราด้วย
แล้วก็ทำให้ฝันน้องจีนสลายไปในพริบตา
อืม
พี่ก็พี่ก็สลายเหมือนกันเราก็จำศีลปลอมๆได้ไหม
อ้าว นอน
สีอะไรพี่
อ๋อ
เราจะเข้าทางวัดทางวายแล้วเหรอ
อ่ะเลิกเลิกเลิกปิดรายการก่อนที่คุณผู้ฟังจะเบื่อกันก็ขอบคุณที่ติดตามฟังกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการติดตามตอนอื่นๆของเปิดเครื่องเนิร์ดนะคะก็สามารถรับฟังได้ทางเว็บไซต์
เออ โอเค
the one oh one dot world แล้วก็ช่องทางอื่นๆอย่างเช่น Spotify Apple Podcast แล้วก็ SoundCloud ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีใน YouTube ด้วยค่ะ
เออแล้วก็แต่ว่าวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด